สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวลัคนาราศีมีน ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มีนาคมไปจนถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ เป็นราศีมีน ส่วนคนที่ผูกดวงมาแล้วมีเวลาเกิดตรงกับลัคนามีนก็เข้ามาฟังค่ะ เป็นการผูกดวงแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ เวลาเกิดตรงกับลัคนามีน คนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าไม่มีปัญหาในเรื่องความรัก ก็ขอให้ฟังเป็นการเล่าเรื่องจากไพ่นะคะ ส่วนคนที่ฟังแล้วใช่ ฟังแล้วโดน คุณก็ใช้วิจารณญาณด้วย เพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ ถ้าชอบ ถ้าใช่ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ เรามาฟังกันเลยว่า ชาวลัคนาราศีมีน ดวงของคุณจะเป็นเช่นไรนะ ขอไพ่ห้าใบดูอดีตของชาวมีนกันนิดนึงนะคะ ว่าที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง คนลัคนาราศีมีน ตัวคุณนะคะ คนที่เคยโดนเท โดนทิ้งมา หรือคนที่กำลังโสดอยู่ อดีตที่ผ่านมาคุณได้หันหลังให้กับเขาคนนั้นนะคะ แล้วก็มันมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องวิตกเป็นกังวล เลือกไม่ได้ ลังเลกับความรู้สึกตรงนั้น อารมณ์ณตอนนั้นมันเป็นเหมือนตัวเลือกที่คุณจำใจจะต้องเลือก จำใจจะต้องจากจำใจจะต้องอยู่ต่อกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของคนคนนั้นนะคะ แต่คุณก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ณเวลานั้นได้ ถึงแม้ว่าบางครั้งคุณรู้ดีค่ะว่า การที่คุณจะเลือกคบกับใครหรือไปต่อกับใครในความสัมพันธ์น่ะ มันไม่ได้ตอบโจทย์คุณสักเท่าไหร่ เพราะว่าเขาคนนั้นบางทีทำให้คุณไม่ชัดเจน เขามีอะไรบางอย่างที่คุณยังอยากจะรู้ในความความเป็นจริงอยู่ คุณกำลังค้นหาตัวคุณเองด้วย คุณกำลังตัดสินใจว่า คุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนั้นนะคะ บางทีมันมันเคยบางคนบางคู่ค่ะ เคยคบกันมานานๆ เคยเป็นครอบครัว เคยรู้ เขาเรียกว่าอะไร รู้ไส้รู้พุงกันมานาน รู้ตื้นลึกหนาบางของกันมานานการได้ออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของเขา บางคนอาจจะเป็นครอบครัวไปแล้วนะ แล้วใครบางคนของคุณคนนั้นนะคะ เขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนที่มีคนเข้ามาชอบเข้ามา ดูรู้เข้ามาผูกพันเยอะ คุณรู้ คุณรู้ความรู้สึกตรงนั้นนะคะ และคุณได้หันหลัง หันหลังจากเขามาไปแล้วเนี่ย คุณรู้สึกลำบากใจเหมือนกันนะ บางครั้งเขาเข้ามา เข้ามาอยากจะเข้ามาคุยเข้ามาเคลียร์กับคุณ หรือตัวคุณก็อยากจะเข้ามาไปคุยไปเคลียร์กับเขา แต่ได้พิจารณาต่างๆนานาไปแล้วว่าเขาว่า มัน มันไม่ work อ่ะ คุณกลัว กลัวอะไรคะ กลัวความรู้สึกเดิมๆ กลัวเหตุการณ์เดิมๆ มันจะเกิดขึ้น มันจะหวนกลับมาอีกครั้ง มัน มันทำให้คุณรู้สึกหวาดระแวงไปหมดกับการที่จะคุยกับใครนะคะ เพราะว่าประสบการณ์เลวร้ายทั้งหลายทั้งแหล่มันยังอยู่ในความทรงจำของคุณอยู่อะค่ะ มันยังอยู่ในความรู้สึกของคุณ ทำให้คุณรู้สึกกลัวแล้วใครที่ได้เดินออกมาแล้วนะตอนนี้คุณก็ก็ยังโสดๆอยู่นะ คุณก็ยังไม่เลือกใครอยู่อะค่ะ คุณก็ยังไม่มีใครเข้ามาให้คุย ต่อให้คุณได้คุยกับใครหลายๆคนไป คุณก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะ เพราะว่า มัน มันเหมือนกับคุณค้นหาตัวเองเจอแล้วว่า คุณอยู่กับตัวเองอะ มันมีความสุขกว่าไหม คุณไม่ต้องไปวิตกกังวลกับเรื่องของคนอื่นมากกว่าไหมนะคะ มันมีทางให้คุณได้เลือก บางครั้งคุณเลือกไม่ได้นะ คุณก็ยังไม่อยากเลือก คุณก็ปล่อยให้เวลามันผ่านผ่านผ่านไป คุณก็กล้ากลัวๆที่จะเลือก กล้ากล้ากลัวๆที่จะ ลองคบกับ ใครคนใหม่ที่เข้ามา เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกในปัจจุบันของคุณกันนะคะ ความรู้สึกในปัจจุบันของคุณเป็นเช่นไร ขอไพ่ห้าใบออกมาขยาย ให้กับชาวมีน ด้วยค่ะ The Fool ห้าไม้เท้า รา ราชินีถ้วย ห้าเหรียญ แปดดาบ ปัจจุบันเนี้ย คุณรู้สึกว่าการที่คุณแบกรับภาระอะไรอ่ะ มันยังรู้สึกว่าเป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นภาระของคุณอยู่ คุณนึกถึงเรื่องวุ่นวายที่เคยเกิดขึ้นมา บางครั้งมันอึดอัดนะ แล้วก็ มีใครคนนั้นเข้ามาของคุณ เขาไม่ เขาทำให้คุณน่ะรู้สึกดีอยู่หรอกค่ะ นะคะ มันให้ทำให้คุณรู้สึกดี แต่คุณก็มีความสุข ที่คุณจะได้ทำอะไรก็ตามที่เป็นการทำตามใจของตัวเอง บางครั้งคุณยังจะหวงความโสดของคุณด้วย บางครั้งคุณคิดว่า คุณกำลังมีอิสระในความคิดในการกระทำของคุณ นะคะ การที่มีคนเข้ามาคุยเข้ามาพูดเนี่ย คุณก็กลัวเหมือนกันว่าคุณจะไม่มีอิสระทางใจตรงนั้น บางทีคุณก็รู้สึกอึดอัดเวลาพูดคุยกับเขานะคะ เพราะอะไร เพราะบางทีเราได้อยู่ตัวคนเดียว เคย เคยใช้ชีวิตสดๆ สวยๆกับเพื่อน สวยๆหล่อๆกับเพื่อน ทำอะไรตามใจตัวเอง มันมีความสุข แต่มีใครคนหนึ่งเข้ามาแล้วเหมือนกับจะมาสร้างภาระทางใจให้คุณ คุณกลัวที่จะคิดมาก คุณกลัวว่าตัวเองจะคิดมาก กลัวตัวเองว่าจะรักคนคนนั้นนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดเวลาที่คุณคิดที่จะไปต่อกับเขาทุกทีนะคะ หรือความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณอาจจะเป็นคนกำหนดเองว่าเราจะคบกันแบบไหน เราจะคุยกันแบบไหน คุณบอกกับเขาไปเลยอะค่ะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ คุณจะคบกับเขาในสถานะอย่างนี้ คุณยังไม่ให้สถานะอะไรยังไงกับเขา เพราะว่าคุณกลัวความวุ่นวาย กลัวความรู้สึก คุณอาจจะกลับมาคุยกับคนเดิมที่เคยห่างหายไป ที่เคยทำคนที่เคยทำให้คุณเจ็บช้ำนะ คุณอาจจะได้คุยกับเขานะคะ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่ามันยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ หรือคุณได้คุยกับคนใหม่ก็ตามอะค่ะ คุณก็รู้ว่ามันไปต่อกันในแบบช้าๆ เป็นการไปต่อในแบบที่ตัวคุณเองอะเป็นคนกำหนดว่าจะไปในทิศทางไหน คุณยังไม่ให้ใจใครนะคะ ในณเวลานี้ เพราะว่าคุณ คุณนะคะ กลัวความรู้สึกภายในของคุณ คุณจะพยายาม balance อารมณ์ตัวเอง พยายาม เขาเรียกว่าอะไร พยายามบอกตัวเองอยู่เสมอว่า คุณกำลังทำอะไรอยู่แล้วคุณมีความสุข คุณกำลังใช้ชีวิตแบบไหน คุณจะมีความสุข คุณพยายามที่จะตอบตัวเองอยู่ตลอดเวลา พยายามเติมเต็มความคิดที่มันพยายามที่จะโหยหาความรักอะค่ะ คุณกำลังพยายามบอกตัวเองด้วยว่าการที่คุณเป็นแบบนี้ คุณมีความสุขมากนะ คุณมีความสุขพอ แต่บางครั้งในใจเศร้าๆเหงาๆ คุณก็รู้สึกเหงา คุณก็อยากจะมี แต่พอคุณคิดไปคิดมาแล้วว่ามีแล้วคุณก็กลัวมันจะเป็นผิดหวังเหมือนเดิมนะคะ คือคุณยังก้าวข้ามความรู้สึกกลัวนั้นไปไม่ได้นะคะ แต่คุณก็พยายามที่จะอยู่ในแบบที่คุณเป็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอนาคตของชาวมีนกันนะคะ ขอห้าใบค่ะ ขอห้าใบดูอนาคตของชาวมีนหน่อย ว่าความรู้สึกในความรักครั้งนี้มันจะเป็นยังไงนะคะ ใครที่มีคนคุยอยู่แล้วอะคุณรู้เลยค่ะว่าใจของคุณคิดยังไงนะ The Hangman แปดถ้วย เก้าดาบ เห็นไหมคะ อัศวินถ้วย หกเหรียญ คุณต้องการ ความรักที่ สมดุล แต่ในตอนนี้ คุณกำลังทำให้เหมือนกับคุณกำลังแขวนตัวเองอยู่ในความรู้สึก แต่คุณก็ยังอยู่ได้ในความรู้สึกที่มันเป็นอยู่นะคะ บางครั้งคุณก็รู้สึกกลัว รู้สึกกลัวในความในใจของคุณ เนี่ยแหละค่ะ คือความในใจของชาวมีน เป็นคนกล้ากล้ากลัวกลัว มีคน เอาความรู้สึกดีๆมาให้คุณนะ แล้วคุณก็ทำความรู้สึกดีๆให้กับเขาคนนั้นด้วย คุณก็สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ คุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ในอย่างที่คุณเป็น เขาสามารถเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้ ถ้าคุณต้องการนะคะ แต่คุณกำลังชั่งน้ำหนักอยู่ว่า การที่คุณจะคุยจะคบกับคนคนนั้น บางคนมีคนเข้ามา เป็นคนใหม่ที่เข้ามา หรืออาจจะเป็นคนเก่าที่เข้ามาเนี่ย คุณกำลังชั่งอยู่ว่า คุณจะให้ทางซ้ายหรือทางขวาดี ที่คุณจะเอนเอียงไปทางไหน แต่บางครั้งคุณให้ความยุติธรรมทั้งคู่ คนที่มีคนคุยแล้วนะคะ มันอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคน หรือใครที่ยังไม่มีใครเข้ามาคุยเนี่ย คุณยังอาจจะคุยกับตัวเองก็ได้ คุณกำลังชั่งน้ำหนักของตัวเองอยู่ก็ได้ว่า จิตใจณตอนนี้ คุณมีคุณเป็นยังไงนะคะ กับอดีตที่ผ่านมามันเป็นยังไง คุณกำลังชั่งใจตัวเองอยู่ด้วยก็ได้ มันมีความรู้สึกมีคนเดินทางเข้ามา เอาความรู้สึกดีๆ เขากำลังทำดีให้คุณ ทำให้คุณรู้สึกดี ทำให้คุณลังเลอยู่ แต่คุณก็ยังหันหลังให้กับความรู้สึกนั้นด้วยนะคะ คุณจะทำตัวสบายๆ บางครั้งมันเหมือนคุณก็คิดมาก คุณคิดกลับไปกลับมา คิดแล้วคิดอีก คุณจะไม่ใช้ชีวิตเหมือนแต่ก่อนนะคะ คุณจะไม่ใช้ชีวิตเหมือนแต่ก่อน คุณจะใช้สติ คุณจะใช้สติในการใช้ชีวิตของคุณในครั้งนี้มากๆ ความผิดพลาดต่างๆนานาที่เคยทำให้คุณมีบทเรียนหลายๆครั้งที่ทำให้คุณเจ็บปวดนะ เรื่องเก่าๆที่เขาเคยพูดไว้เคยทำไว้อะค่ะ บางครั้งมันหวนกลับมาทำให้คุณนึกเสียใจ ทำให้คุณนึกผิดหวัง แล้วก็คุณก็จดจำคำพูดร้ายๆที่เขาทำใช้คำพูดทำร้ายคุณอะ คุณก็ยังเก็บ ความทรงจำตรงนั้นไว้อยู่ มันจะผุดออกมาในเวลาที่คุณเหงาๆ มันจะผุดออกมาเวลาที่คุณคิดอยากจะไปต่อกับเขา คุณ คุณก็เลยรู้สึกว่า ในเดือนนี้จิตใจของคุณปลอดโปร่งมากขึ้นในเรื่องตัวตัวเอง แต่คุณจะมืดมนทันทีเมื่อคุณรู้สึกอยากจะรักใครสักคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดูไพ่ขยายของเขากันดีกว่า ว่า ตัวของเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ขอไพ่ขยายของคู่ของคุณค่ะ คนที่ จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย เขารู้สึกยังไง นะคะ ขอ ขอสามใบ ไพ่มันออกมาบอกว่า ตัวเขาเป็น The World อะ เป็น เป็นเหมือน ความรู้สึกที่ โชคชะตานำพาเขาเห็นว่าคุณนะคะ เป็นโชคชะตา เขาโยนความ ความรู้สึกตรงนั้นมาให้เขา นะคะ ต่อให้เขาแบกภาระเขากำลังคิดเหมือนกัน เขาก็คิดเหมือนคุณเลยค่ะ เขาคิดอยู่นะ ว่า เขาอะ จะทำยังไงกับคุณดี บางครั้งเขาก็เหนื่อย เขาก็แพ้ เขาก็ท้อ ที่เขาเข้ามาหาคุณ บางทีเขา เขาอาจจะเป็นคนคิดมากก็ได้ คิดมากในการที่จะ เข้าหาคุณ เพราะเห็นคุณนิ่งๆ เงียบๆ นะคะ เขากำลัง บางคน คนคนนี้ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดี แบกรับ ภาระเยอะ ทำงานเยอะ เป็นคนที่แบบบ้างานก็ได้นะคะ เขาก็ไม่ได้เครียดในเรื่องของคุณสักเท่าไหร่ เขามองว่าการที่เขาเข้าหาหาคุณเนี่ย การที่เขาเข้ามาเข้ามาหาคุณน่ะ มันเป็นโชคชะตานำพาเขาเข้ามา เขาคิดแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวขอไพ่ขยาย ขอไพ่ขยายสามใบนี้หน่อยค่ะ บอก ขอบอกหน่อยนะคะว่าเขาจะทำยังไงต่อไป ตัวเขาอะ เห็นแสงสว่างในตัวคุณนะคะ เขาเดินทางมาหาคุณ บางครั้งเขาอาจจะเดินทาง เดินทางมา เขาอาจจะเคยอกหักมา เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมา แล้วมาพบมาเจอคุณ โชคชะตาค่ะ Wheel of Fortune กับ The World โชคชะตานำพาคุณกับเขาให้มาเจอกัน ถึงแม้ว่าคุณกับเขาบางทีอ่ะ เขามองแล้วว่าเขาว่าความรู้สึกของคุณกับเขาบางทีมันคนละขั้ว คนต่างคนก็ต่างความคิด ความคิดเห็นไม่ ไม่ต่าง ไม่ ไม่ตรงกัน แต่เขาสามารถ support คุณได้ เขามาเหมือนกับตัวเขาว่าโปรไฟล์ดี มีหน้าที่การงานที่ดี มีการเงินที่ดี เหมือนกับเป็นคนที่มีฐานะ ที่จะดูแลคุณได้ เขาเข้ามาอย่างบริสุทธิ์ใจนะคะ เขาไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรจากคุณเลยค่ะชาวมีน เขาเห็นคุณเป็นนกพิราบขาว ที่จะสื่อสารความ ความบริสุทธิ์ใจของเขา เขาอยากจะให้คุณรู้ว่าการที่เขาเข้ามามันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ เขาออกจากโลกมืดของเขา เขาออกจาก เขาอาจจะเคยพลาดพลั้งหรือผิดพลาดไป เคยทำอะไรให้คุณเสียใจหรือเคยทำให้ใครเสียใจมาก่อนเนี่ย เมื่อเขามาพบกับคุณน่ะ เขาจะเอาความหวังดีตรงนั้นมาให้ เขาจะอยากจะบอกให้ให้คุณรู้ว่าความบริสุทธิ์ใจที่เขากำลังคบหากับคุณอยู่อ่ะ มันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวขอไพ่สรุปของเขาสามใบค่ะ ว่าตัวเขาอ่ะสรุปแล้วเขาจะไปไปต่อกับคุณแบบไหน อืม เห็นไหม เขาคนที่คนเก่าๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณมีน หรือคนที่คุณกำลังคุยอยู่เป็นคนใหม่อะค่ะ ตัวของเขามีความรักมาฝากคุณนะคะ เป็นความรักที่ คือเป็นความรักที่ตัวเขาไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรจากคุณ เขาอาจจะเคยเป็นคนที่ดักดักเป็นคนที่ไม่ดี หรือเป็นคนที่ผิดหวังในเรื่องความรักมาก่อน เวลามาเจอเจอกับคุณในครั้งนี้ เขามองว่าเขาจะคบกับคุณแบบอิสระ เขาจะไม่ผูกมัดกับไม่ผูกมัดอะไรกับคุณนะคะ บางทีหลายๆคนที่คนเก่ากลับมาพูดคุยหรืออะไรก็ตามเนี่ย เหมือนกับเขาขอขอกลับมาแก้แก้ตัว เขาเคยผลักคุณตกเหวไปแล้ว ในครั้งนี้เขาขอกลับมาช่วยคุณด้วยความจริงใจเหมือนกับจะมาขอชดใช้ในสิ่งที่เขาทำอะค่ะ เขาเหมือนกับจะขอมาเข้ามาชดใช้ในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไปกับคุณ หรือคนที่คุยกับคนใหม่ๆ เขาเข้ามาแล้วเขาเหมือนกับว่าเขาจะมาดูแลคุณ จะจะเหมือนกับสิ่งต่างๆในอดีตที่เขาเคยทำพลาดไป เขาขอมาแก้ตัวกับคุณ เขาเคย เขาอาจจะเคยเท เคยทิ้งใครมาก็ตาม ณ วันนี้เขาเหมือนกับ จะเอาส่วนต่างๆที่ทำให้คนเก่าๆ หรือคุณเคยเป็นคนเก่าเขา มาแก้ไขความผิดพลาดในอดีตของเขาให้มันดีขึ้นนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปของชาวมีนดีกว่า ว่าชาวมีนจะให้โอกาสเขาคนนั้นไหมนะคะ ขอไพ่สามไพ่สรุปให้ชาวมีนหน่อยค่ะว่า คุณจะให้โอกาสคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณหรือเปล่า คุณก็คิดอยู่นะ คุณก็คิดที่จะให้อภัยเขาอยู่ แล้วคุณก็รู้สึกดีในความรู้สึกดีที่เขามอบให้คุณนะคะ ในครั้งนี้คุณก็อยากจะเป็นคนที่มีความสุข แล้วก็ตัวคุณน่ะก็เหมือนกับเป็นคนที่ อีโก้สูงพอใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่คุณก็อยากจะมีความสุขในแบบของคุณมากกว่า บางทีคุณอาจจะอยากอาจจะหันหลังให้กับความรู้สึกที่เขามีให้คุณ คุณก็อยากจะมีความสุขในแบบของคุณนะคะ คุณก็ยังให้โอกาสเขาอยู่ แต่ยังให้ไม่มาก คุณยังเปิดโอกาสให้เขาอยู่ก็เยอะ แต่ว่ามันก็เปิดให้ไม่มาก สรุปชาวมีนก็คือยังนิ่งๆสบายกับความรักที่เข้ามาในครั้งนี้ ยังไม่ได้จริงจังอะไรนักหนา คุณมองเห็นว่าความรักครั้งนี้ คุณมีอยู่แล้ว คุณก็เหมือนกับจะนิ่งจะเฉยกับความรู้สึกที่เขา มอบให้นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสายสัมพันธ์อะไรนักหนานะคะ เอาละค่ะ ชาวมีนคะ ตัวคุณนั่นแหละค่ะ จะรู้ดีที่สุดนะ ว่าคุณจะใช้ชีวิตของคุณไปแบบไหน คุณจะรู้ค่ะว่าคนที่เข้ามาของคุณณปัจจุบันเนี้ยเขาจริงใจกับคุณมากแค่ไหน เพราะประสบการณ์ที่ผ่านมา มันสอนให้คุณได้เรียนรู้แล้วก็ได้เติบโตกับการใช้ชีวิตมากขึ้น คุณจะใช้ชีวิตอย่างมีสติ มากกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าอดีตที่ผ่านมา ตัวคุณเองได้เจอเรื่องราวหลายๆอย่าง ทางด้านการงาน การเงิน สังคม ความรัก ครอบครัว แล้วก็คนรอบข้าง สิ่งเหล่านั้นแหละค่ะ ที่สอนให้คุณโตขึ้น ที่สอนให้คุณใช้ชีวิตได้ดีขึ้น ขอให้ชาวมีนนะคะ มีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตที่คุณมีอยู่อย่าง สมบูรณ์แบบ แล้วก็อย่าได้ประมาทกับชีวิตใช้สติในการพิจารณาเรื่องราวต่างๆให้ดี อย่าใช้อารมณ์นะคะ ขอให้ชาวมีนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ